เรื่อง ลักษณะการอยู่อย่างอยู่ผู้เดียว ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ด้วยเหตุมีประมาณเท่าไรหนอแล ภิกษุจึงชื่อว่าเป็นผู้มีการอยู่อย่างอยู่ผู้เดียวพระเจ้าข้า มิคชาละ รูปทั้งหลายอันจะพึงเห็นได้ด้วยจักษุ อันเป็นรูปที่น่าปรารถนาน่าใคร่น่าพอใจ มีลักษณะน่ารัก เป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยอยู่แห่งความใคร่ เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดยอมใจ ถ้าหากว่าภิกษุ ย่อมไม่เพลิดเพลิน ไม่พร่ำสรรเสริญ ไม่สยบมัวเมาซึ่งรูปนั้นไซร้ แก่ภิกษุผู้ไม่เพลิดเพลินไม่พร่ำสรรเสริญไม่สยบมัวเมาซึ่งรูปนั้นนั้นแหละ นันทิความเพลิน ย่อมดับ เมื่อนันทิไม่มี สาราคะย่อมไม่มี เมื่อสาราคะไม่มี สัญโยคะย่อมไม่มี มิคชาละ ภิกษุผู้ไม่ประกอบพร้อมแล้วด้วยการผูกจิตติดกับอารมณ์ด้วยอำนาจแห่งความเพลินนั้นแลเราเรียกว่า ผู้มีการอยู่อย่างอยู่ผู้เดียว ในกรณีแห่งเสียงทั้งหลายอันจะพึงได้ยินด้วยหู กลิ่นทั้งหลายอันจะพึงดมด้วยจมูก รสทั้งหลายอันจะพึงลิ้มด้วยลิ้น โผฏฐัพพะทั้งหลายอันจะพึงสัมผัสด้วยผิวกาย และธรรมารมณ์ทั้งหลายอันจะพึงรู้แจ้งด้วยใจ ก็ทรงตรัสอย่างเดียวกัน มิคชาละ ภิกษุ ผู้มีการอยู่ด้วยอาการอย่างนี้ แม้อยู่ในหมู่บ้าน ซึ่งเกลื่อนกลนด้วยภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลาย ด้วยพระราชา อำมาตย์ของพระราชาทั้งหลาย ด้วยเดียรถีหรือสาวกของเดียรถีทั้งหลาย เช่นนี้ก็ตาม ถึงกระนั้นภิกษุนั้นเราก็เรียกว่าผู้มีการอยู่อย่างอยู่ผู้เดียวโดยแท้ ข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่า ข้อนั้นเพราะเหตุว่า ตัณหานั่นแหละเป็นเพื่อนสองของภิกษุนั้น ตัณหานั้น